เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
13:08 น.โรงพยาบาลพระราม 9แจ้งอาการป่วยเพนกวินไม้และรุ้งพบอาการอ่อนเพลียต้องพักดูอาการยอมรับตำรวจประสานเข้าจับกุมไม้จริงแต่ไม่ได้ถูกพันธนาการติดเตียง 13:17 น.นครบาลเตรียมกำลังตำรวจดูแลประชาชนร่วมงานลอยกระทงและการชุมนุมแนะใช้รถสาธารณะหลีกเลี่ยงเส้นทางโดยรอบท้องสนามหลวง 13:35 น.พุทธิพงษ์เตือนผู้ใช้โซเชียลมีเดียระมัดระวังอย่าทำผิดพรบคอมพิวเตอร์ด้วยการโพสต์ภาพข้อความไม่เหมาะสมละเมิดสิทธิผู้อื่น ล่าสุด 13:54 น.ไตรสุรีเผยนายกรัฐมนตรีพอใจภาพรวมแก้ปัญหาความยากจนกำชับเร่งเดินหน้าต่อรับทราบข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย 6 ข้อของสภาพัฒน์
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup